ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ถึงตัวไปแต่ใจยังอยู่ที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้
นี่คือภารกิจที่หลากหลายของ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตร
เมื่อพี่ไกลหัวใจเหงา ในใจเรา
เราช่วย
ชาติ
เราช่วย
พี่น้องประชาชน
30 กันยายนของทุกปีเป็นวันสุดท้ายของการทำงานรับใช้ราชการของข้าราชการหลายๆคนเรียกว่าวันเกษียณอายุราชการ
ผมโชคดีคนหนึ่งได้อยู่ Royal 2กรม Royal แรก Royal Irrigation คือกรมชลประทาน 30 กว่าปีภูมิใจมาอยู่อีกหนึ่ง Royal คือ Royal Rainmaking คือกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
และหนึ่งในนั้นก็คือท่านนี้รองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร
อยู่ในพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านให้ความสำคัญทั้งสองกรมอยู่กรมฝนหลวง 1 ปีเศษเราในฐานะเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวต้องทำงานเต็มความสามารถเพื่อพี่น้องพระสงฆ์นิกรชาวไทยให้มีน้ำใช้
เริ่มชีวิตราชการที่กรมชลประทานแล้วมาสิ้นสุดที่กรมฝนหลวง
ใจหายไหมครับ30 กันยา
ก็นิดหนึ่งจะอยู่จะไปทุกอย่างลิขิตไปแล้ว 30 กันยาเป็นแค่จุดเริ่มต้นสามารถทำงานต่อได้ตราบเท่าที่มีลมหายใจ
ข้อคิดการทำงานและประสบการณ์ดีๆเหล่านี้จึงควรที่คนรุ่นหลังจะรับฟังแล้วนำไปปฏิบัติ
โบกมือลา เสียงเพลงครวญมากังวาน
เราจะ
พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไป
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเกษียณอายุราชการเป็นอนิจจังแต่งานหลวงงานราษฎร์ยังคงดำเนินต่อไปขอรับขอให้รองวีรวัฒน์โชคดี โชค
ดี
คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณขออวยชัยให้พรแด่ผู้เกษียณอายุราชการทุกท่านทุกคนนะ <laughs> จะบอกให้คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คน